สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่น้องมาล่องแพอีสานใต้ครับ มาล่องแพอีสานใต้ที่ลำน้ำห้วยทับทันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศทั่วๆไปพร้อมกันกับ Kwang E-Lee ครับ
ไถนาทำกิน มันจนบานสูญสิ้นหาอยู่กินจนสิ้นลมปราณ อันน้ำพองของกินถิ่นแควน ขอนแก่น เมืองแคนแห่งแดนอีสาน
ไปเห็นจังไหนมาปลานี่
ปลาถึงม่องครับ
ปลาเดือกม่อง
มองที
ไปใส่ม่องแมันบ่
ครับบนรอฟังมันถือ
ที่ที่เห็น ไอ้เรือวางหันแมันบ่นี่
ครับครับครับนั่นแหละ
โอ้
เขาก็ได้ขึ้นมาหลายอยู่
ฝนตกปลากำลังออก
ครับครับ
เคยเห็นว่าปลาอย่างเนี้ยนี่
ปลาคุยล่ามปลาซอยปลาขาวปลาอีไทย
ปลาซอยปลาขาวปลาอีไทย
ครับ
อันนี้คือเป็นห้วยทับทันแม่นบ่
ครับห้วยทับทัน
ห้วยทับทัน อยู่บ้านไหนเจ้าของอยู่บ้านไหน
นี่บ้านมุกเตาเลยครับ
อยู่บ้านมกเตา
นะครับอยู่กับแพร่ตัวนี้
อยู่กับแพร่
ครับเป็นพี่น้องกันเลยครับ
โอ้อยู่เดียวอยู่เป็นพี่น้องกับแพร่
ครับครับ มาลองแพร่ป่ะครับ
มื้อนี้มาลองแพร่ครับมื้อนี้มาลองแพร่ ไปบ้านมกเตานี่ไกลปานไหนจากนี่ไป
จากนี้เป็นสองโลครับ
จากจากนี้ไปบ้านมกเตาสองกิโล
ไป
ไปทางนี้เนาะบ้านมกเตาเนาะ บ้านมกเตาแต่ว่าเส้นทางนี่นี่ ไปบ้านตากแดด
ครับตากแดดหนองบัวเขดอน เขาคำผงตำบลหนองหลวง
โอ้แต่ว่าหมนปลาไปไกลวะ
บ่เลยครับปลานี่ประมาณสักสามร้อยเมตรนี่แหละ
โอ้ปลาตัวนี้สามร้อยเมตร
ครับ
แต่ว่าเขตปลาตรงนี้นี่บริเวณทั้งหมดนี่ประมาณสามร้อยไร่
สามถึงสี่ร้อยเลย
สามร้อยสี่ร้อยไร่แมันบ่ คือมันโยนไปหอดบ้านมกเตาพุ่นนะ
จากนี้ไปประมาณสักห้าร้อยเมตรจุด
คือออกจากนี้ไปนี่เส้นทางนี่ไปจากห้าร้อยเมตรกับสุดป่า
ครับ
แต่ว่าป่าตัวนี้มันเป็นป่าเรียบกับ ฝั่ง ห้วยซ้ำไอ ของห้วยทับทันเป็นบ่
ครับ
แต่ว่าสามร้อยไร่นี่
สามร้อยถึงสี่ร้อย
สามร้อยสี่ร้อยคือ ตลอดไปครับ
นี่ครับบริเวณนี้ครับซึ่งเขตวัดป่าเพิ่นก็ตั้งสองร้อยผมมากเขตวัดป่าเพิ่น
เป็นวัดป่าอย่าง
วัดป่าดูน้ำค่ำเห็นยังครับ
ยังบ้านไหนเขาไปเลย
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่ สงสัยขึ้นจากแพร่พุ่นละ
อยู่ไหนล่ะครับ
มาจาก อุทุมพรครับ
โอ้ยอุทุมพรน่ะที่เขตนี่
บ่เคยมาจากเถื่อ อุทุมพร มันต้องขามพ่อสีมานะ
ครับ
อ้าวโชคดีโชคดีมัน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 โอ้หากินมันครับ
ครับเดี๋ยวออกมาอีก
นี่คือตัวแพที่ จะพาพี่น้องมาลองครับ เป็นแพขนาดเล็ก อยู่ช่วง รอยต่อห้วยทับทัน นี่คือตัวแพครับที่จะพาพี่น้อง ไปล่องเบิง บรรยากาศธรรมชาติ ของลำน้ำห้วยทับทันครับ
สวัสดีจ้าสาวๆสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่แพ ของเรานะครับ ทักทายสาวๆนะครับ ใส่ล่ะสาวๆก็ยกมือขึ้นบายบายในตี้ล่ะ โอ้ยก็เห็นแต่ผู้เฒ่า ก็เห็นแต่ผู้เฒ่าใส่ล่ะผู้สาวอยู่ซ้าย ไปนอนขึ้นบ่ครับ ก็ได้กระเป๋าใบใหญ่เนี่ยจะไปนอนขึ้นสันบ่ แพที่พี่น้องเห็นเป็นแพจากบ้านมกเตาครับ เป็นแพจากบ้านมกเตา อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
บ้านมกเตา
นี่คือทางล่องแพอีสานใต้ครับได้รับการสนับสนุนจาก โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนของกองทุนหมู่บ้านบ้านมกเตาครับ บ้านมกเตาหมู่ที่แปดตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เป็นโครงการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนครับ ได้เงินสนับสนุนมา สองแสน บาทครับ เป็นโครงการที่สองต่อเนื่องจากโครงการปีห้าสาม ตัวนี้เป็นโครงการของปีหกสามครับ เดี๋ยวลงไปแพร่พร้อมกันครับ
หมู่ที่แปดตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่นะครับเป็นโครงการของเขานะครับ อ่าท่าลงแพครับไปครับผม ไป ผู้ใดนะ เขาลองอยู่บ่เนี่ย มีเสียงเพลงเลยเป็นยังไง จะไม่ตัดดอก
ตัดตัด ไปครับลงไปน้ำกันครับอันนี้คือ ทางลงไปแพร่ครับ ตรงข้อสะพาน
ระวังให้เด้อละมือ
อยู่ฝั่ง
ฟัง
บัจจนาเนาะ
ปัญญา
เอ่อ
จามะโพธิสุวรรณ
พยายาม
บ้านจะมะบ่
ตำบลอีเซ
อยู่ฝั่งบ้านจะมะ
ฝั่งวัดจามะ
อ๋ออยู่ฝั่งบ้านจะมะครับ
อยู่ฝั่งบ้านจะมะ
ตำบลอีเซ
ฝั่งบ้านจะมะตำบลอีเซนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับฝั่งนี้นะครับ
ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ
ฝั่งที่เราลงนะครับพอดี
เคารพรักทุกท่านครับ เอ่อไม่ทราบว่ามากันครบหรือยัง
คนดูแลแพอยู่ นี่ครับผมก็
อ๋อเหลืออีกชุดหนึ่งใช่ไหม
ข้ามแค่น้ำไปเนี่ยเป็นอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ
เอ๊ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะเดินพาเดินไปครับ
ชื่ออะไรทำไมทำไมวันนี้สีฟ้าเหมือนกับผมเลย ผมก็ไม่แน่นะปกติผมไม่เคยใส่สีฟ้าวันนี้ผมใส่สีฟ้ามา
อันนี้ทางลงแพครับแต่ว่าก่อนจะลงแพ
ถือว่า
เงยหน้าไปบนสะพานก่อนครับ
จะมีแนวความคิดใกล้เคียงกัน
เอ่อสะพานข้าม
ก็ยินดีนะครับในนามไทยอีสานใต้
ลำ ห้วยทับทัน
ของกองทุนบ้านเก่านะครับก็ยินดีต้อนรับ
เนี่ยครับบรรยากาศนะครับนี่ มีคนหาปลาด้วยนะ
พี่น้องเพื่อนครูนะครับจาก
แล้วลงแพนะครับแพก็จะเป็นแพเฉยๆนี่แหละ
โรงเรียน บ้านภาวะดอนเพชร
ไปย่างบันไดเดิงดังน้ำกันครับ
แพที่
เคารพ
ไม่ได้ลากไปไหนมั้ง
อยู่ตำบลอะไรนะ
บันไดเดิงดัง
รองแรงอรังแรงอุทุมพรนะ
กว้างอีหลีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินตาม Kwang E-Lee
ก็ต่อเขตอำเภอเมืองนะ
เราไม่มีการ
เออรังแร้งนี่จริงๆผมมีเพื่อนคนหนึ่ง
ก็จะ
ฝนตกมาเมื่อคืนครับพี่น้อง
เอ่อ
ไปนะครับผม
ไม่ไม่ได้พบกันมา
น้ำลงมาเลยเฮ็ดให้น้ำขุ่นครับ
สามสิบปี
เมื่อวานน้ำใสอยู่เมื่อนี้น้ำขุ่น
จำชื่อก็ไม่ได้ เอ่อแกจะชอบ
สวรรค์ บุพเพเส้นสัน บันดาลให้มาเยือนถิ่น อยากอยู่ร่วมหอ ร่วมปลูกบ่อไถนาทำกิน ร่วมฝันจนวันสูญสิ้นรักอยู่กินจนสิ้นลมปราณ หอมดิน ถิ่นแคว้น ขอนแก่น เมืองแคนแห่งแดนอีสาน ถึงสิไกลดวงใจไปนาน คอยสาบานใจหักมันบ่ลืมบ่ลืม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เลี้ยงวัวก็ให้ออกลูกเยอะๆ โอ้ น้ำพองคลองสวรรค์ ผูกเปเสกสรร บรรดา ร่วมปลูกป่าไถนาทำกิน มุ่งพันจนบานสูญสิ้นหาอยู่กินจนสิ้นลมปราณ อันน้ำพองของดินถิ่นแควน ขอนแก่น เมืองแคนแห่งแดนอีสาน ถึงสิไกลดวงใจไปนาน คอยสาบานใจหักมันบ่ลืมบ่ลืม